มาดูกันครับว่าบุญกุศลที่คุณทำจะช่วยคุณในเรื่องอะไรบ้างนะครับ Wheel of Fortune ครับ ถ้า Wheel of Fortune ขึ้น อันนี้จะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าโชคลาภครับเป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันนะครับสามเหรียญครับสามเหรียญนี่คือในเรื่องของงานครับ งานการเงินนะครับ ใครที่เปิดธุรกิจค้าขายหรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลูกค้าเก่าลูกค้าประจำจะมีนะครับ หรือใครที่คิดอยากจะกลับไปทำงานที่เดิมอันเนี้ยมีโอกาสได้กลับไปนะครับ ขอให้คุณมุ่งมั่นครับ ตั้งหน้าตั้งตาทำความดีต่อไปนะครับ ในไพ่ว่าอย่างนี้นะครับ ใครที่คิดจะเดินทางอันนี้มีโอกาสได้เดินทางนะครับ แล้วปัญหาอะไรของคุณที่อยู่ในใจอ่ะมันกำลังจะหมดไปนะครับ ในไพ่ว่าอย่างเงี้ยอะไรที่เป็นเรื่องทุกข์ใจกังวลใจอึดอัดใจทรมานใจเดี๋ยวมันจะหมดไปจากชีวิตคุณนะครับ จากคุณและใบสุดท้ายครับเด็กถือถ้วยเดี๋ยวจะมีปาฏิหาริย์หรือสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณฝากไว้ด้วยคลิปนี้ครับ